เอาแล้ว
ไอ้โหมดเหี้ยเนี่ยบอกเลย เออไอ้ปืนเลขสองอ่ะไอ้ปืนแอร์แจ๊บอ่ะมันยิงกันมันระเบิดเลยนะ บอกไว้ก่อนเผื่อไม่รู้
อ๋อ
อันนี้คือเก็บแล้วมันคือบูธโอเคนะไหนๆ
อ่ะ กดปาสโมกใช่ไหม
แล้วปืนแอร์แจ๊บอ่ะมันยิงใส่พวกมันเองได้นะเว้ย
อ๋ออันนี้คือปืนแอร์เจอ่ะอ่ากูเชื่อแล้วไอ้เหี้ย
นี่ไง
ไม่ปืนแอร์แจ๊บนี่มัน
จังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยแล้วกูช่วยแล้ว
เก็บเก็บเก็บธงเก็บธงเก็บธง
อ้า อ้า มันอยู่ไหนวะ
อ๋อไอเจ็บมันยิงแล้ว
เอ้า
อ๋อเฮ้ยปลาแม่นยังอ่ะ อ๋อใครปลาใส่กูวะเออเพื่อนปลาใส่
นี่ไง กูเสีย อ้ากูเสียเอ็กช็อตนะ
เทจอดเทจอด
ว่าทำไมภาพมันแปลกๆเงี้ยวะเนี่ย
เด็กช็อตจริง
นี่ไงนี่ไง
มันไม่ได้มันไม่ได้ที่คิวเว้ยไอ้
นี่ไง
ไปได้
เฮ้ยใครปากูวะ
สวยเราต้องยึดธงเราต้องยึดธงเราต้องยึดธง
เฮ้ยมึงปลาแม่นยังไงเหี้ย
สวยไอ้
โดนอะไรเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว นี่ไงอ่ะ
มันกูปลาไม่โดนเลยวะ
<laughs>
ควยอีเดียดโหมดเหี้ย
ทุกคนบุกเข้าไปไม่ได้บุกเข้าไป
โอ้ย
กูไปกูไป ไม่กูปลาไม่โดนเลยวะเหี้ยเอ
กาลอยกัน
เออสวยกัน บุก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 
เฮ้ยล้างล้างล้าง
สบายสบายสบาย สวย
นี่ไง double
double
air jab
double air jab
โอ้ยโอ้โห
เอ๊ะเจ็บเพื่อนนี่เหี้ย
เออ
นี่ไงแตกติดเรท
ตรง
Синие забрали флаг оранжевых.
เฮ้ย นี่ไงนี่ไงช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยแล้ว
Это бросок. Флаг снова на поле. Синим не повезло.
เอาทองไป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 กันเลยกันบล็อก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 
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
บล็อกกัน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 
มาเร็ว มาเร็วมาเร็วไอ้มาเร็วท่านชกคุณ
ลูกกระสุนเลย เอาเอาเอาไปที่ไหน ไป ไปไปไคเซอร์
วู้ฮู้
Очко уходит.
อ้าว
วาย วาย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 ตามไม่ทันวาย โอ้ยเจ็บ
เออ
เออ
ปกป้องฐานปกป้องฐานกันฐานไว้ทุกคน
เฮ้ยมีคนนี่เนียนเนียน
เดี๋ยวมาแทงธงธงธงตามตามธงตามธง
สวย
โอ้ยเฮียไอ้เจ็บสัส โอ้โอ้
นี่ไง
ควายไอ้หลังหลังให้หลัง
อ้า
เออเออเออ โคตรเฮียอะไรเฮีย
กูบอกแล้ว
เอียดหมดของจริง เฮ้ยถ่ายแล้ว
ไม่ยอมแพ้หรอก
โอ้
Оранжевый бой перешел к синим клинкам.
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ยธงเหรอฮะ
ปาใส่หน้ามันปาใส่หน้ามัน กูไม่สนคิวแล้วมึงรู้ป่ะเนี่ยกูวิ่งไปเอาธงคิวไม่ไม่จำเป็นเลยไม่ตายแล้ว ไอ้ยิงโหมดเชี่ยเนี่ย
โอ้
กระเด็นหมดเลย
เออเออ
เออ
เออ ไอ้เหี้ยทำไมหน่วยรบพิเศษ
ไปปลาช่วยปลาช่วยปลาหลังหลังหลังเออ
ทำไมหน่วยรบพิเศษจะมาเล่นหัวจี้อะไรงง
หวยกูว่ากูจบตอนนี้กูไม่เล่นแล้วอ่ะมายังเลิกเล่นเรนโบว์เลยไอ้เหี้ย
ๆนี่ไง
แล้วกูบอก
อ่าบวก
เออ
แล้ว
ไปอย่างน้อยก็เสมอ
ไม่มันมันจะไม่จบ
อ้า
จนกว่าเวลาจนกว่าจะมีใครจนกว่าจะมีใครได้สองหรือมากกว่า
ถ้ามันจะให้ได้ต่อ
เออ
Дело принимает серьезный оборот.
เฮ้ย
Время вышло. Играем в овертайме.
โอ้ย โอ้ยเหี้ยคุยสัตว์โมโหอะไรเหี้ย
ไม่ต้องโหเลยกูไม่ได้กูไม่คิดเหี้ยอะไรเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่น่ากดเล่นเลยสัตว์
ไม่อยากรู้ไม่ใช่เหรอ
นี่ไง นี่ไง ทงทง
เอ้า
ต้นทงแล้ว
สวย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 
Шагнув мимо оранжевых, синие забрали.
ช่วยด้วย
ไอ้กูกันอะไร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 
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน กดอะไรปลาไอ้นี่เนี่ย
กดจี
ไม่ปลาไม่โดนเลยวะ
มันมีตัวเด็กหอมันมีตัวเด็กอยู่ในหอ
นี่ไงแข็งไปหมด
เอา
อ้า โอ้ยมันเด็บเก่งจังวะ
มันไม่เก่งแล้วเดี๋ยวมึงกลัว
มันมีคนดักปลาอยู่อ่ะ
อ้าว
บอก
อ้าวมันเอ้าไอ้จะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยโถมโถม
แต่นะ
นี่ไงแข็งไป นี่ไงแข็ง ใครปา
อ่าฮะ
ยิงแม่งเลย
ปืนไอ้แจ๊บมันเหี้ย
นี่ไง
Бросили флаг. Возможно, здесь нужен врач. Два броска, две
กูเริ่มท้อแล้วตอนเนี้ย
ไป
Флаг оранжевых.
ว้าว
Минус один.
ไปสวยสวยเอาลงไปเอาลงไป
เฮ้ย
ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ววิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยมึงมึงมา อีกเดียวอีกเดียว
ทำไมยังเยอะ แม่มีคน
โอ้ยเหี้ยแม่งกูดูไป
มันมีคนดักไฟ
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันมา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 ไปไปลงมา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 เร็ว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 
Синие забрали флаг оранжевых.
บอกเพื่อนบอกบอก บอกบอกบอกไปไปไป
นี่ นี่ไงอ่ะ
Снова на поле. Синим не повезло.
ลุมลุมไอ้ควายพวกกูไม่มีหรอกหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยทองอยู่ไหนทองอยู่ไหน
โอ้ย
โอ้โห ทำไมเป็นยักษ์เก่งจังวะ
อ้า
เฮีย
ไม่เล่นเลยเหี้ย
อ่ะ
จบตานี่กูไม่ได้นะ กูไม่ไหวแล้วมันไม่จบอ่ะ
อ้า เฮ้ยสวยวิ่งไปวิ่งไป
มันต้องโถมอ่ะมันต้องเข้าพร้อมกันอ่ะ
ไม่ไม่
ก่อนมาช่วยแล้วก่อน
ได้แล้ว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 
เฮ้ยมีคนดักไปดักดักดัก
โอ้ยยิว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 
ไปไปวิ่งวิ่งมา ขวางทางให้อยู่ขวางทางให้อยู่
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
ใครยิงไอ้แจ๊คไปกู
ประตู ไหนวะ
เฮ้ยมันเลยมันเลยคนออกมีคนออกมีคนออก
อ๋อมีคนออก หัวร้อนออก
เฮ้ยเราใจสู้เว้ยใจ
ลงมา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 ลง
ควันไปแล้วควันไปแล้วควันไปแล้ว
โอ้
อะไรไม่
Синие бросили флаг. Возможно, здесь нужен врач.
เฮ้ย ไว้วางไว้วาง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่ะไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายตายไม่เป็นไรอย่างเงี้ยก็ชนะ
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะกูตายไม่ได้เนี่ย
เออเออเออ เออเออ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
ไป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 
ไอ้ที่เราที่เราใจสู้เว้ย
เหี้ยคนเยอะกว่า
ไปเก็บบูท
มันมีตัวซุ่มอยู่อ่ะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแอร์เจ็บดักให้เวลามันออกมา
ไปแล้ว
ควายกระจอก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 
เฮ้ย
วิ่งมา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 
วิ่งหายวิ่งหายวิ่งหายวิ่ง
อ้าช่วยด้วย
วิ่งไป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 บล็อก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 
ควายเจอกูทีม easy แน่
เอ้ยปังปัง
ไปแล้ว
ไอ้ขี้ปลาไม่โดนเออ
เร็ว เฮ้ย
Для синих должно быть оранжевый в шоке.
ตีไงตาลงแบ็ควี โอ้ยหมวดเย็นคอสัตว์ โอ้ชุด
เจ็บเจ็บคอหมดแล้ว เจ็บเจ็บคอหมดแล้ว
เออ
Easy easy
ไอ้เหี้ย toxic สัส